ปฏิบัติการปาฏิหาริย์แห่งการขอบคุณ ยี่สิบแปด วัน วันที่ ยี่สิบสี่ ไม้กายสิทธิ์ คุณอยากได้ไม้กายสิทธิ์เอาไว้โบกเพื่อช่วยคนที่คุณรักหรือไม่ วันนี้ปฏิบัติการวันที่ ยี่สิบสี่ นี้จะทำให้คุณรู้ว่า คุณสามารถใช้ไม้กายสิทธิ์ได้จริงๆ เพื่อช่วยคนที่คุณรักได้ หรือแม้แต่คนที่คุณรู้จักได้ด้วย เมื่อคุณมีปรารถนาที่แรงกล้าอยากจะช่วยคนที่คุณรัก ด้วยความรู้สึกสำนึกรู้คุณ ก็เปรียบเสมือนคุณมีไม้กายสิทธิ์เพื่อช่วยคนที่คุณรักได้จริงๆ พลังที่คุณส่งออกไปนั้น ที่ถ่ายทอดออกไปนั้น พระเยซูพูดเสมอว่าการขอบคุณก่อน พระองค์แสดงถึงปาฏิหาริย์ก่อนเสมอ การสำนึกรู้คุณเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่แรงแห่งความปรารถนาที่คุณส่งออกไป มันเสมือนไม้กายสิทธิ์อยู่ในมือของคุณ ผู้ที่รอคอยไม้กายสิทธิ์ย่อมไม่รู้ว่าที่แท้ไม้กายสิทธิ์ก็คือตัวเรานั่นเองหากคุณมีคนในครอบครัวตอนนี้กำลังจะมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพ การเงิน การงาน การเครียด การทรมานอะไรบางอย่างอยู่ เขาจะสูญเสียความมั่นใจในตัวของเขาเองเป็นอย่างมาก คุณอาจจะใช้พลังสำนึกรู้คุณ ที่คุณเองก็มองไม่เห็น ช่วยพวกเขาในเรื่องปัญหาที่เขาเจอ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพ การเงิน ทรัพย์สิน หรือแม้ความสุขก็ได้ ให้คุณโบกไม้กายสิทธิ์ของคุณแล้วนึกว่าสุขภาพของคนคนนั้น การเงินของคนคนนั้นได้รับการฟื้นฟูแล้ว แล้วกล่าวคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ด้วยความที่คุณสำนึกรู้คุณปิติด้วยความยินดีที่ได้ยินข่าวดี เมื่อเขาคนนั้น เขาเหล่านั้นบอกว่าสุขภาพของเขาดีขึ้นอีกครั้งแล้ว การเงินของเขาฟื้นฟูดีขึ้นอีกครั้งแล้ว คุณอาจนึกถึงจินตนาการว่าคนคนนั้นโทรมาบอกคุณหรือส่งข้อความมาหาคุณ นึกจินตนาการว่าเขามาบอกคุณว่า เขามีชีวิตที่ดีขึ้น เขามีการเงินยอดที่ยอดเยี่ยม เขามีคนรักที่ซื่อสัตย์ต่อเขา ซึ่งตัวของคุณเอง คุณมองเห็นความสุขนั้นในจินตนาการของคุณ การสำนึกรู้คุณของคุณ จริงจังและจริงใจ เท่าที่คุณจะสำนึกรู้คุณได้ เท่าที่คุณจะรู้สึกได้ในการใช้ไม้กายสิทธิ์โบกทางการเงิน ก็ปฏิบัติการสำนึกรู้คุณเช่นเดียวกันกับปัญหาของสุขภาพหรือปัญหาความรัก ให้เราสำนึกรู้คุณเท่ากันให้หมด เขาได้รับแล้ว เขาได้รับสิ่งที่สมหวังในตัวเขาแล้ว เขาได้รับเรื่องสุขภาพที่ดีแล้ว คุณใช้จินตนาการอย่างนั้น และการเงินของเขามันยอดเยี่ยมขึ้นทุกวัน ให้คุณกล่าวคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเพราะคุณได้รับข่าวดีอันนี้ เพราะคุณได้รับข่าวดีอันที่น่าอัศจรรย์ใจ และข่าวดีที่น่าทึ่งจากเขาเหล่านั้นนั่นเอง ในวันนี้ให้คุณเลือกคนมาสามคน ที่คุณต้องการให้เขามีสุขภาพดี ความรักที่ดี การเงินที่ดี หรือทุกอย่างที่สามารถรวมกันก็ได้ คุณอาจจะอยากให้เขาสมบูรณ์แบบก็ได้ ให้คุณหาภาพทั้งสามคนนั้น เริ่มที่ถือภาพของพวกเขาไว้ แล้วคุณหลับตา แล้วเปรียบเสมือนว่าคุณได้รับข่าวดีจากพวกเขาเหล่านั้น เป็นเวลาหนึ่งนาที นึกแต่ภาพตัวเองที่ได้รับข่าวดี นึกถึงการที่เขาได้รับการเจ็บป่วยที่ดีขึ้น นึกถึงการเงินของเขาที่ดีขึ้น นึกถึงความรักที่เขาสมบูรณ์แบบ แน่นอนคุณจะรู้สึกตื่นเต้นกับพวกเขา ยิ่งกว่าที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ และคุณก็เอ่ยคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณกับข่าวดี แล้วก็ตามด้วยชื่อของพวกเขาเหล่านั้น สรุปปฏิบัติการมหัศจรรย์วันที่ ยี่สิบสี่ ไม้กายสิทธิ์แห่งชีวิต ข้อที่หนึ่ง เช้ามาให้คุณนึกถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต ขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบข้างที่คุณเห็น และกล่าวคำขอบคุณ ขอบคุณรู้สึกยินดีกับทุกสรรพสิ่งมากเท่าที่คุณทำได้ สรุปข้อที่สอง เลือกคนที่คุณต้องการ สาม คน คนที่คุณห่วงใย คนที่คุณต้องการให้เขามีสุขภาพดี การงาน การเงิน ความรักที่ดี ความสุขสมหวังที่ดี หรืออะไรบางอย่างก็ได้ที่คุณอยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ให้หาภาพทั้งสามคน ข้อที่สาม ให้หาภาพทั้งสามคน แล้วนำภาพทั้งสามคนไว้ตรงหน้าคุณ ขณะที่คุณใช้ไม้กายสิทธิ์นั้น ข้อที่สี่ เริ่มทีละคนให้คุณถือภาพพวกเขาไว้ แล้วหลับตา นึกถึงจินตนาการภาพคนคนนั้น ว่าได้รับการฟื้นฟูชีวิตของพวกเขา ว่าเขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ว่าเขาได้มีการเงินที่ดีขึ้น ความรักที่ยอดเยี่ยม เป็นร่างกายที่สมบูรณ์แบบเขาได้รับความสมบูรณ์แบบในร่างกายเขา เขามีสุขภาพที่แข็งแรงยอดเยี่ยม เหมือนตอนวัยหนุ่มวัยสาวของเขาเลย เขารู้สึกมีความสุขในตัวเขา แล้วคุณก็เห็นภาพนั้น อย่างมีความสุข คุณตื่นเต้น คุณซาบซึ้ง ให้ทำแบบนี้ อาจจะหนึ่งนาทีหรือสองนาทีก็ได้ คุณรู้สึกได้ถึงความสุขณจุดนั้น และคุณได้รับข่าวดีจากเขาเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการโทร หรือการส่งข้อความ หรือการบอกข่าวจากผู้อื่นคุณก็ยิ้มอย่างมีความสุข และประหนึ่งว่าคุณได้รับข่าวดีนั้นแล้ว แล้วคุณก็กล่าวคำขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณกับสุขภาพของเขาที่ดีเยี่ยม กับความรักของเขาที่งดงาม และกับการเงินของเขาที่ยอดเยี่ยม อะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากปรารถนาให้คุณจินตนาการทีละคน ทีละคน ทีละคน ปฏิบัติการข้อที่หก เมื่อเสร็จแล้วให้คุณทำคนถัดไปนะคะ ทำคนถัดไป ถัดไป ประมาณสามคน สรุปปฏิบัติการข้อที่เจ็ด ก่อนนอนหลับในคืนนี้ ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ แล้วคุณนึกถึงเหตุการณ์ดีๆที่คุณได้รับทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่มันยอดเยี่ยม สิ่งเล็กๆ ไปถึงสิ่งใหญ่ๆ เมื่อคุณนึกถึงสิ่งที่ดีนั้นแล้ว ให้คุณกล่าวคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ กำก้อนหินมหัศจรรย์ในฝ่ามือของคุณ และคุณก็หลับไปด้วยความสุข ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ